ย้อนกล่าวถึงน้อยหนาซึ่งถูกผีปอบสิงอยู่
ถึงบ้านยังเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวฉันไปหาแม่ก่อนนะ
เร็วๆเว้ยเดี๋ยวกลับไปดูเช้าวันใหม่ไม่ทันโอ้โหโคตรเก่าเลย
แม่เดินไม่ค่อยจะไหวแล้วด้วย
มึงน่านอนนี่นะ
แม่ ฉันมาแล้วจ้ะแม่ โอ้ฉันรู้ว่าแม่คิดถึงฉันเนี่ยนะ ปกติแม่ไม่เคยเข้าหาฉันแบบนี้เลยเอะอะอะไรก็เข้าหาแต่ไอ้หนองไอ้หนองเนี่ยเพิ่งเห็นแม่เข้าหาฉันวันนี้นี่แหละ คิดแล้ว น้ำตาจะไหล แม่ แม่ดีขึ้นหรือยังจ๊ะ ฉันเห็นแม่นอนซบเซามาหลายเวลาแล้วเอางี้นะแม่ตอนนี้ ฉันหาหมอมาให้ มารักษาแม่แล้ว แม่ แม่ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องกลัวหมอสองคนนี้เก่งมากเขาต้องรักษาแม่หายแน่นอน หมอ
ว่าไง
เข้ามาเลยหมอ
แน่ใจนะ
มาดูอาการแม่ฉันก่อนเดี๋ยวฉัน
ไอการรักษาคนมึงไม่ต้องห่วงกูรักษาหายหมดอะ
โอเคเดี๋ยวฉันไปต้มไก่ก่อน
ไปต้มไก่มาเลย
โอเค
ไอ้แป๊ะ
เดี๋ยวไปต้มไก่ให้
มึงไปดูลาดเราไว้มึงอย่าให้ไอ้เนมันออกมาเพราะกูจะเอายาป้อนผู้หญิงคนนี้เขาจะได้หาย
เออ ไม่ต้องห่วง
คุณป้าครับวันนี้ผมเองเป็นหมอมารักษาป้าตื่นมากินยากับผมหน่อยพอป้ากินยาปุ๊บป้าก็จะได้หายหายปั๊บผมก็ได้กินไก่ได้เงินจริงไหมครับป้า
เออ
อีเหี้ยนี่เขาบ้าเปล่าเนี่ย ที่ผายเผลอแป๊บเดียวลิ้นยาวเลยเฮ้ยแป๊ะไอ้แป๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ไอ้สัตว์กูเจอของแข็งเขาแล้วดิ
ของแข็งอะไรรักษายังไง
ไม่ธรรมดาว่าคนไข้คนนี้
อะไร ทำไมเป็นไง
ชิบหายลิ้นยาวเป็นกิโลเลย
มึงเนี่ยพอออกตึกก็ติงตอง
กูเจอผีมาวะ
ผีบ้าผีบออะไร
ไปดู
ไม่แม่
ไปมึงไปดูเลย
มึงรักษาไม่ได้เดี๋ยวกูรักษาเอง
แม่งน่ากลัวว่ะ
เออ
โอ้ ไอ้แป๊ะมึงดูดิ
นี่ไงเขาก็นอนป่วยอยู่เนี่ยมึงบ้าบ้าบอคนนอนป่วยผีบ้าผีบออะไรมึงอะหลอนใหญ่แล้ว
มึงก็ดูดิกูเจอกับตา
คุณป้าครับคุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงไอ้เรื่องรักษาคนเนี่ยผมรักษามาชะงักแล้วทุกวันเนี่ยผมน่ะประจำได้เป็นหมอใหญ่ประจำโลก
มึงไปไหนไอ้เอาไว้อะไร มึงไปไหน เห็นเหมือนกูป่ะ
โอ้ ชัดเลย
ชัดเลยเหรอ
มึงไม่ชัดมึงเข้าไปดูใหม่
งั้นเข้าไปพร้อมกัน
เข้าไปก็
ไอ้เหี้ย ป้าครับ ป้า
กล้ากลัวกลัว
ป้าอีเหี้ยนี่เขาหลับทิ้งแน่
หมอ
ไอ้ได้
อะไร
อะไรแล้วแม่ มึงเนี่ย
ไอ้นี่
แม่
มึงมานี่เลย ที่บ้านแม่มึงไม่ใช่คนธรรมดาแล้วแม่มึงเป็นผี
ได้
จะบ้าหรือไง
แม่มึงลิ้นยาว
โหแม่นี่แม่ที่ยังนอนอยู่เนี่ย
โอ้โห
รักษาไงยังไม่ฟื้นอีกเนี่ยฮะ
มึงบ้าเปล่าวะ
แม่ โถดูสิ แกนี่ปากไม่ดีนะเนี่ย
ปอซอก
มาว่าแม่ที่เป็นอะไรเนี่ยแม่ฉันหนาวสั่นขนาดนี้
เมื่อกี้วิ่งไล่กูเห็นเลยอ่ะ
ยังไม่รักษาอีก นี่ เห็นไหมควันเนี่ยฉันอุตส่าห์แถมควันไก่ให้อย่างเงี้ยเนี่ย
กูมีไก่ให้ด้วย
ฉันย่างไก่ให้ด้วยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยแกงต้มไม่พอมีย่างไก่ด้วย
เดี๋ยวแม่ ไม่เป็นไรนะแม่นะอยู่ในมือหมอแล้วไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันเดี๋ยวรีบไปต้มไก่ไปรักษาแม่ให้ด่วนเลย
เดี๋ยวกูรักษาก็ได้
เร็วๆ
กูจะหมายเอาไงดีวะ
มึงยาวอีกเหรอ
มันก็ต้องเอายายัดปากเขาอะป้าครับ
มึงเอายายัดปากมันเลย
ป้ากินยากับผมหน่อยครับป้า ไอ้เน่ ไอ้เน่ แม่มึงไม่ใช่ผี ไอ้เน่ ไอ้เน่
เรียกอะไร
เดี๋ยวก่อนมาดีก่อนครับ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่เกิดมากูเพิ่งเคยเจอ
เป็นไง
ผีตอแหลวันนี้แหละ
ฮะ
ที่ว่า
ไอ้เนี่ยมึงไม่ต้องถามเลยนะว่าแม่มึงเป็นอะไร
ทำไม
มึงถามพวกกูก่อนว่าพวกกูเนี่ยเป็นอะไร ลิ้นแม่งยาวขนาดนี้
แม่เป็นผีอ่ะ
จะบ้าหรือไงแม่เขานุ่งโจงกระเบนเขาห้อยไปอย่างนี้ไง
โอ้โหมึงเข้าไปดูเลย
ตาไม่ดี
โอ้ยชีวิตกู้
โอ ยนี่แกเป็นหมอจริงปะเนี่ย
จริงดิ
จริงทำไมรักษาแม่ฉันยังไม่ฟื้นเลยเนี่ย
มึงไม่เชื่อว่าแม่งเป็นผีอ่ะกูวิ่งหนีอ่ะมึงดูเลยถุงเท้ากูขาดหมดเลยมึงเห็นไหมเนี่ย
จะบ้าเหรอ
แม่ง
นี่ แกมาพูดได้ไงแม่ฉันยังนอนไม่ได้สติเลยนี่ ลุกยืนยังไม่ไหวเลย
มึงดูเลย
มึงเข้าไปดู มึงไปดูเลย
นี่โหแม่ เดี๋ยวนะ นี่ ถ้าอีกครั้งหนึ่งถ้ารักษาแม่ฉันไม่ฟื้นนะ
ใช่ไหม
เงินทองไม่ให้ไอ้ 3,000 ไก่3 ตัวไม่ต้องยัดหา
อ้าว
หมายอดเลยทีนี้
เสน่ห์ไปต้มไก่ต่อ
กูหิวแล้วด้วยเอมึงต้องรักษา
เอายามาให้ป้าก่อน
เอา
ป้า
มึงยัดปากเลย
กินยาหน่อย
ยัด
ไอ้เน่กูปากมา ไอ้เน่ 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 ไอ้เน่
อะไร อะไร ไอ้แก
ไอ้เน่มึงฟังกูนะ
วุ่นวายมากเลยเนี่ย
มึงก็บอกไอ้เด็กเหรอ
ฉันบอกให้รักษาแม่รักษาแม่ให้หาย
กูเข้าใจไงแต่ตอนนี้กูบอกมึงไม่ได้ว่ะ
จะบอกอะไร
สายตามันโตมาก มันจะแดกไส้กู
ถ้ามึงพูดมันแดกมึงแน่
มึงเชื่อไหมว่าแม่งเป็นผี
แม่ฉันยังนอนหายใจโรยรินอยู่เนี่ย
มึงไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อแล้ว
ถ้ากูบอกตรงๆอะตามมองกูมันจะเห็นไส้กูมึงดูปากกูแล้วกันมันอยู่ข้างหลัง
มึงดู
ดู
นี่ ถามจริงอะทำปากนี่หิวขี้นะฮะ อะไรของแกเนี่ย
มึงเนี่ยมึงก็มองตามปากกูหน่อยแค่
ดูปาก
แกนี่เหลวไหล เอาอย่างนี้ ฉันไม่เชื่อว่าแกเป็นหมอ รักษาแม่ฉันไม่หายแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องเงินทองไม่ต้องเอาแม่ เฮ้ย ผีแม่เฮ้ยผี
ไม่ใช่เจอผีแม่เขาแล้ว
แม่รอกูด้วย ผี